ใบเตย ไลฟ์สดร้องไห้โฮไม่คิดหนีดีเจแมนเข้ารดน้ำมนต์ใบเตยคอนเฟิร์มดีเจแมนยังไหว ซัพพอร์ตกันเสมอ ลูกทุ่งสาวนุ่งสั้นใบเตยสุธีวรรณได้ออกมาเคลื่อนไหว พูดถึงมรสุมชีวิตอีกครั้ง ขณะกำลังไลฟ์สดในไอจี @ใบเตยอาสยาม หลังมีแฟนๆ สอบถามถึงสามีดีเจแมนพัฒนพล ที่ก่อนหน้านั้นได้มีการโพสต์ IG Story เป็นภาพตอนปลงผมบวช และใส่เพลงฟ้าเปลี่ยนสีของโรสศิรินทิพย์ในท่อนที่ว่า บอกใจอย่าได้ไหวหวั่น สักวันฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี ชีวิตคงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเราเป็นเพลงประกอบ โดยแม่ใบก็ได้ตอบคำถามว่าป๊าแมนยังไหวค่ะป๊าแมนก็ยังเป็นผู้นำครอบครัวที่น่ารัก แล้วก็ซัพพอร์ตกันเสมอ ซึ่งคุณสามีดีเจแมนก็ได้มารีโพสต์คลิปดังกล่าวเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นกับดีเจแมน เผยภาพปล่อยโฮขณะกำลังอาบน้ำมนต์ในวัด ชาวเน็ตแสดงความเป็นห่วงหลังดีเจแมนพัฒนพล โพสต์ภาพลงสตอรี่ไอจีซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังนุ่งผ้าขาวม้า พร้อมประนมมือกลางอก และมีพระสงฆ์กำลังอาบน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต และเพื่อความสบายใจ แต่ดูคล้ายมีการปล่อยโฮหลังอยู่กับพระท่านหนึ่ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้เพิ่งเข้าพบ DSI ก่อนโพสต์ถึงครอบครัว ซึ่งดีเจแมนได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมกับแท็กหาภรรยาใบเตยสุธีวรรณและน้องชายของภรรยา ซึ่งยังได้ใส่เพลงประกอบอย่างเพลงฟ้าเปลี่ยนสีที่มีเนื้อหาว่า บอกใจอย่าได้ไว้วัน สักวันฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี ชีวิตคงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเรา อีกด้วย ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวหาที่สงบจิตใจ หรือเป็นเรื่องปกติ เพราะโดยปกติดีเจแมนจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของธรรมะอยู่แล้ว ทั้งนี้เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ดีเจแมนพัฒนพลและภรรยาสาวใบเตยสุธีวรรณได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา